สวัสดีนะครับ ผมเซลป๊อกนะครับ จากบริษัทอวยชัยแท็กเตอร์นะครับ สาขามุกดาหารนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทนะครับ ห้าสิบ แรงม้านะครับ มาติดตั้งตู้ แอร์ วี ไอ พี เพิ่มเติมนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับรถตู้แอร์นะครับ วี ไอ พี นะครับสวยๆแบบนี้นะครับกับเซลป๊อกนะครับเซลป๊อกก็สามารถจัดให้ได้นะครับ ตามใจลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูภายในนะครับ ว่าตู้แอร์ของเรานะครับ ภายในจะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับ ภายในนะครับหลังคานะครับ ตู้แอร์ วี ไอ พี ของเรานะครับ รุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทนะครับ ขนาด ห้าสิบ แรงม้านะครับอ่าระบบหลังคา วี ไอ พี นะครับ เต็มระบบนะครับ และเครื่องเสียงนะครับ มาพร้อมให้เลยนะครับ รถรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทนะครับ ตอนนี้นะครับของเราราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ไม่รวมตู้แอร์นะ ถ้าใครจะติดตู้แอร์นะครับ สามารถโทรมาติดต่อสอบถามกับเซลป๊อกได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ครับ หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด สาม ครับ ขนาดตัว ห้าสิบ แรงม้านี่ถือว่าใหญ่นะครับ